ถึง เค เอส โอ ซี ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
หนังสือเล่มเดิม ตอนจบเหมือนเดิม แม้เธอจะอ่านกี่ครั้งอ่านซ้ำเท่าไรมันก็เหมือนเดิมก็เธอก็รู้อยู่แล้วว่าจะเป็นยังไง ตัวเธอเองก็รู้อยู่ตัวเธอเองก็รู้ดีว่าตอนสุดท้ายก็เหมือนเดิมคือเขาจะทิ้งเธอเจ็บช้ำสักเท่าไรแล้วเธอ
ใช่ใช่แปดสิบ
เมื่อเขาไม่รักก็พอเธอ เธอเขาไม่แคร์ก็พอก่อน เธอเองก็รู้จะจบยังไง เธอควรตัดทิ้งแล้วยอมปล่อย เขาไม่มีใจก็พอเธอ รักตัวเธอเองให้มากหน่อย เธอยังมีฉันที่เป็นห่วงเธอรอเธอตรงนี้ เธอต้องการซื้อเล่มเดิมที่เธออ่านเป็นสิบครั้งในตอนสุดท้าย ก็เหมือนเดิมที่เธอต้องมาผิดหวังสุดท้ายก็เจ็บเหมือนเดิม เจ็บเหมือนเคย เขาก็แค่ไม่รักฉันเห็นเธอเจ็บเหลือเกิน อย่าร้องเลย ใจเธอมันดูช้ำแม้ but no ว่าเขามันใจร้ายเกินไป กี่ครั้งที่เขาทำให้เธอ cry Yeah you know กลับไปก็ไม่ได้ช่วยอะไร ยังไงเขาเองก็เลือกจะไป เธอร้องให้ตายมันก็ไม่ช่วยให้เขาไม่ดีขึ้นหรอก เธอก็แค่ทิ้งเขาแล้วไปต่อ เธอไม่ต้องใจอ่อนหนังสือที่เธออ่าน เธอต้องให้ใครบอกว่าตอนสุดท้ายเขาก็จาก
ต้องเจ็บกันอีกสักเท่าไหรเธอถึงจะเข้าใจว่าเขาไม่สนใจ ทิ้งเธอไป มันก็วันที่แล้วมา เธอยังกลับไปหามันอีก no no no
ใส่สูทนี่มันหล่อจริงว่ะไอ้เหี้ย
ตัวเองเธอโอ้โอ้โอ้ไม่อยากเห็นเธอ
รีบ อาทิตย์หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นอ่ะ ยังไม่ได้ให้เลยก็เล็กหนึ่งร้อยอ่ะ
เธอเองก็รู้อยู่ ตัวเธอเอง
ใช่
ก็รู้ดี
อ๋อโอเค
ว่าตอนสุดท้ายก็เหมือนเดิมแค่เขาจะทิ้งเธอเจ็บช้ำสักเท่าไรแล้ว
รีบมา
ก็รู้อยู่แล้วว่าจะเป็นยังไง ตัวเธอเองก็รู้อยู่ ตัวเธอเองก็รู้ดี ว่าตอนสุดท้ายก็เหมือนเดิม คือเขาจะทิ้งเธอ เจ็บช้ำสักเท่าไรแล้วเธอ
เมื่อเขาไม่รักก็พอเธอ
ไอ้เหี้ยรูปีจมน้ำอีก
น้ำดิ
เธอเองก็รู้จะจบยังไงเธอ
รีบมารีบมา
แล้วยอมปล่อย
ครับคอมดิน้องไอ้เหี้ย
รักตัวเธอเองให้มากหน่อยเธอยังมีฉันที่เป็นห่วงเธอรอเธอตรงนี้
มันไม่มาช่วยตีหนึ่ง
ต้องการ
ไม่สิ
เออโฟกัสโฟกัส
ข้างนอกก็ได้
นายเราเปิดได้ก็ชนะ
ชุบบ้านเราเหมือนเดิมนะ
ฟังกันดีนะ
เพื่อนหน่อยมันจะหมดแล้ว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 มันไม่เหลือแล้ว
ชุบเลยชุบไปชุบ
ตาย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 เยอะตายเยอะ
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนนะครับชุบเพื่อนนะครับเจนเจนชุบเพื่อนเจนชุบเพื่อนเพื่อนเจนชุบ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 เพื่อน
ชุบเพื่อนเยอะมาก็ได้ชุบเพื่อน
เอ้าตายคุยอะไรวะ
มันก็ได้
ตายตาย
โฟกัสได้ดีโฟกัสได้ดี
ตาย เฮ้ยอีกชุบ
ค่อยเมมมึงก็ค่อยเมมมาเนี่ยเนี่ยมึงเอา
ชุบเพื่อนหน่อยเคเอสชุบเพื่อนหน่อย
หรือมึงก็ชุบชุบเพื่อนด้วยหยิบเพื่อนด้วย
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยอย่าอย่า
หน่อยชุบพี่ลำหน่อยชุบพี่ลำหน่อย
มึงจะไปคิดอะไรเยอะค่อยเล่น
ชุบเพื่อน
เล่น
เกมึงไป
เล่นมา
เล่นมึงแบ่งคนชุบดีมาก่อนแดงแบ่งคนเล่น
เกมึงไปตัวชุบด้วยอย่าชุบเพื่อนไปตัวชุบด้วย ไปตัวชุบด้วยอย่าชุบเพื่อนไปตัวชุบด้วย
ตาย
ไปตัวชุบด้วย
ตาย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 
ตัวตัวก้าวหน้าเราไป
เกมนี่หน่อยเกมพี่ตัวชุบหน่อยเกม
แบ่งแบ่งกันหยิบเพื่อนแบ่งกันหยิบเพื่อน
ตายสองตายสอง
เออลุงเบิร์ดดีดี
พอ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 
เฮ้ยพอแล้ว
โคตรมันอ่ะไอ้เหี้ย ไม่โจมไงผมตั้งค่าเฉยๆในเมืองปกติ ปกติปะ
เธอเองก็รู้จะจบยังไงเธอควรตัดทิ้งแล้วยอมปล่อยเขาไม่มีใจก็พอเธอรักตัวเธอเองให้มากหน่อยเธอยังมีฉันที่เป็นห่วงเธอรอเธอตรงนี้ เธอต้องการ
บ้าดิไอ้เหี้ย เอออย่างเงี้ยมันต้องเล่นอย่างเงี้ยมันต้องเล่นอย่างนี้มันบ้าใช่ไหมไอสัตว์กูบ้าด้วยเลย เหี้ย มันบ้ากันใช่ไหมไอ้เหี้ย สัตว์ชอบบ้าๆด้วย
คือ
อะไรวะไม่มีไม่มีไม่มี ใครมีพอร์ตให้พี่เลียววะ
เอ้ยมีมีมีเรียวมีอยู่ไหน
อะไรไม่มี
ได้ได้พี่ได้เดี๋ยว
คุยพูดอะไร
ไม่เป็นไร
อีกคนหนึ่งใคร
เรียกเลยนะ
อยู่ในตัวปะ
แปดสี่สาม
อยู่อยู่ครับอยู่
กิฟมาเลยหนึ่งห้าห้าหก อีกคนหนึ่งใครอ่ะ
กับ
กับลูคัสรอลูคัสไม่มาลูคัสมาพรุ่งนี้
ครับ
พอไฟปกติไม่เอาไง
หนึ่งห้า
อยู่ในรถอ่ะจูเดี๋ยว
ที่หนึ่งปะเนี่ย
ที่หนึ่งครับที่หนึ่ง
ฮะ
มันได้เพิ่มเหรอที่หนึ่งอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ได้ครับไม่ได้
จูจูลองอ้อนดูจู
ไม่เป็นไร มันดีละ
จูจู ลองลองอ้อนกูดิ ลองลองอ้อนกูดิลองอ้อนกูดิ
เฮ้ย
ได้ยินได้ยินว่าขอบคุณครับผมมังกรนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอโทษด้วยครับ
ครับ
มามาเช็คชื่อจะสลีละ
รองเท้า
บ้านผมอยู่ไหน
เรียนมา
เฉยๆเลยบัสเฉย
มองมองแต่เหมือนมีคนอยากตายว่ะ
อยากได้กู
จัดไอ้เหี้ย
รีบเอากูไอ้เหี้ยไม่จะนอนอย่างนั้น
ขาดไอโบ
ขาดรูปี
เห็นอยู่เห็นอยู่เล็งอยู่
ปุ่ม
ไอโบมาแล้ว
ไอ้
ปุ่มชุบจะพังเลย
กลุ่มซันจิหาไทยอ่ะ
ผมผมขาดรอนแล้วก็
ผมมานะพี่ผมมานะ
อ๋อขาดมี
รอนคนเดียว รอนลา
รอนลาคนเดียวครับ
ไอ้แล้วไอ้ลูคัสอะลูคัสก็เห็นบอกเน็ตไอ้มีปัญหานี่
ใช่ใช่ครับพี่
กลุ่ม กลุ่มเนี้ยใครอะ
ไม่ได้จ่ายค่าเน็ตมันบอก
กลุ่มไม่มีอะลูคัสอะใคร
ลูคัสกับแทนเนี่ย
อ๋อแทนลา แล้วก็มีแค่รูปีรูปีเข้าไม่ได้
ได้แป๊บ
เจ็บคอจัดเลยเฮีย
เออหรอ
ไม่ได้พูดกับเขาเลยตาย
ไม่ได้พูดกับเขาเลย
เจ็บเจ็บคอนี่บัฟเดอะกีดผีวัด
สวยสวยจัด
ชุบจน เอ ดี หมดอ่ะ
กูร้องโฮใส่อ่ะไม่รู้ทำเฮียอะไรร้องโฮอย่างเดียวอ่ะ
เฮียที่ตายตายนึกว่าแกงเขา
เย้ได้นอนแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไอ้ตังกวยก่อนแป๊บหนึ่งนะ
เนี่ยนะ
ชุบจน เอ ดี หมดอ่ะ
พักแล้วครับพักแล้วพักแล้วพักแล้ววันนี้รันทั้งวันทั้งคืน
ตัวนี้แอมนั้นใครไว้ฮะ
แบบนัดใคร
เมื่อดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้วอย่าลืมกด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง และสมัครเป็นสมาชิก เพื่อเข้ามาเป็นครอบครัว เค เอส โอ ซี กันด้วยนะครับ